เมื่อสักครู่นี้ เป็นภาพอยู่ใน โรงพยาบาลนะครับ ไปฉีด เข็มสามนะฮะเข็มที่สาม ทุกคนให้ความร่วมมือ อ่าประชาชนตั้งอกตั้งใจ ไปฉีดกัน ทั้งนั้นแหละครับ เราให้ความร่วมมือตั้งอกตั้งใจ นั่นเป็นเพราะว่า เรา ทำการ แก้ไขปัญหาของร่างกายหรือเตรียมตัวร่างกายปกป้องร่างกาย นะครับ เพื่อต่อสู้กับไวรัส นั่นเองเราจึง ทำกันทั้งประเทศ นะ ทำกันทั้งประเทศเลยอย่างแบบ ทั้งตั้งใจอ่ะตั้งใจไปเลย ผมก็อยากได้ภาพ ความตั้งใจนี้เหมือนกันนะฮะ บางท่านก็ฉีดเข็มก็ต้องเสียเงินนี่ก็เรียกตั้งใจเหมือนกัน นะ เอาละเป็นยังไงก็แล้วแต่จะเสียเงินหรือไม่เสียเงิน นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องตื่นตัวแล้วก็ ตัดสินใจ ลงไม้ลงมือ ปกป้อง คือไปทำเลย ปกป้องให้แข็งแกร่ง ทุกคนทำ ไอ้ตรงที่มีความตั้งอกตั้งใจไปทำนี่แหละครับ ผมต้องการ อารมณ์เดียวกันนี่แหละความตั้งอกตั้งใจอันเดียวกันนี่แหละครับ แต่คราวนี้ เราไปปกป้อง สิ่งที่เรียกว่า ตัวประเทศ แล้วตัวประเทศไทยอ่ะ ก็เหมือนตัวร่างกายของเรานั่นแหละครับ ตัวร่างกาย สิ่งเล็กที่สุดที่เรามองไม่เห็นก็คือไวรัส เราไปปกป้องถูกไหมครับ ไปปกป้อง อย่างตั้งอกตั้งใจให้ความร่วมไม้ร่วมมือ นะฮะ กันทั้งประเทศ แต่นั่นคือการ ปกป้องร่างกายรักษาเยียวยา นะตัวร่างกายที่เรามาอาศัยอยู่ เรามาอาศัยอยู่นะฮะไม่ใช่ตัวตนเราที่แท้จริง นะตัวตนของเราที่แท้จริงไม่มีเพศ นะเป็นจิตวิญญาณนะไม่มีเพศเป็นตัวรู้มีหน้าที่มารู้เท่านั้นเองอะ รู้ว่าได้เออตอนนี้มาตกอยู่ในโลกมนุษย์นะอยู่ในร่างกายมนุษย์เผ่าพันธุ์หน้าตาเอเชียก็แบบนี้อย่างเงี้ย อ่า นั่นคือตัวจิตวิญญาณเราที่แท้จริง แต่ที่นี่ตัวประเทศที่เรามาอาศัยอยู่เนี่ย ก็มีปัญหาเหมือนกันก็ป่วยเหมือนกัน ป่วยป่วยมานานแล้ว ก็มีไวรัสเหมือนกัน ให้ลองเทียบตัวท่านนะ กับตัวไวรัสนะครับสเกลนะฮะสมมติตัวความตัวคนเราหนาขนาดนี้ ก็ตัวขนาดนี้นะ แล้วไปไปตัวไปดูร่างไวรัสมันก็โอ้โหมองไม่เห็นด้วยตาแล้วก็คือมันจิ๋วมากดังนั้นถ้าเทียบเทียบตัวประเทศเนี่ยสมมติตัวประเทศขวานทองขนาดนี้ นะครับ แล้วตัวคนจะขนาดไหนท่านก็ลองวัดสเกลจากตัวประเทศกับตัวคนเนี่ยท่านก็มองไม่เห็นนะเออ มองไม่เห็นเช่นเดียวกันท่านเราก็มองไม่เห็นไวรัสเช่นเดียวกันถ้าเทียบตัวประเทศแล้วก็มองไม่เห็นตัวคน เออ แต่ตัวคนเนี่ยทำไมตั้งอกตั้งใจไปรักษา นะ ผมฉีดเข็มสามแล้วนะทุกคนก็เหมือนกันตั้งอกตั้งใจไปอย่างพร้อมเพรียงกัน นั่นเพราะอะไร เพราะต้องการรักษาร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วตัวประเทศล่ะ เหมือนกันตัวประเทศก็ป่วย แล้วป่วยเรื้อรังมานาน เป็นไวรัสเหมือนกันไวรัสเผด็จการ ไวรัสเผด็จการพันธุ์อะไร พันธุ์ Thai dic เก้าสิบนะ Thai dic ไทยก็คือประเทศไทยนี่แหละ นะ แต่ถ้าจะใส่ให้เต็มก็คือ อ่า ที เอฟ ก็คือ Thailand Fake นะ ก็คือประเทศไทยปลอมอ่ะ ไทย F Dic Dic ก็คือ Dictator Dictator เก้าสิบ คืออะไร ปีเก้า มาเป็น Dictator มาเก้าสิบปีแล้ว เพราะนั้นเชื้อนี้ต้องเชื่อ ชื่อว่าเชื้อ อ่า Thai dic เก้าสิบ ถ้านับปีก็ต้อง Thai dic หกห้าใช่ไหม อ่าแต่ว่าเราไม่นับ หกห้าเพราะว่าไอ้ไวรัสตัวนี้มันเป็นมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า ดังนั้นมาถึงปีหกห้ามันก็ต้องเป็นเก้าสิบ ดังนั้นก็ต้องเรียกว่า Thai dic นะเก้าสิบ ไทย fake ก็ได้ไทยนะ Thai fake นี่คือชื่อของไวรัส การปกครอง นะเราเป็นอยู่นะตัวประเทศเป็นอยู่ป่วยอยู่นะตัวประเทศป่วยอยู่นะครับป่วยเรื้อรังป่วยมานาน ป่วยจนสภาพที่เราเห็น ประเทศตกชั้นตกอันดับ นะฮะ ตกอันดับตกชั้นแล้ว ขณะนี้ผมอยู่ที่ อัฒจันทร์ กีฬาฟุตบอล วันนั้นเสียงที่ท่านได้ยินนั่นเสียงกีฬาครับ อันนี้คือการฟื้นฟูร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่ง แต่ตัวประเทศไม่พร้อมจะไปลงแข่ง กับประเทศไหนเลยนะครับเราป่วยอยู่ เราเป็นประเทศป่วย ยังไปแข่งขันกับเขาไม่ได้ ดังนั้นต้องทำไมก็ต้องฟื้นฟู ร่างกายก็ต้อง ตื่นกันทุกทุกคนอะ ไปทำเหมือนกันเหมือนที่ท่านทำกับร่างกาย นะไปฉีดวัคซีนไปฉีดทุกคนอะทำกันทุกคนเข็มที่สามแล้ว ผมก็เชิญชวนประชาชนทุกคนนะ นะครับ ทำเหมือนกัน ทำกับตัวประเทศตัวเพราะตัวประเทศก็ป่วยเหมือนกัน อย่าลืมว่าท่านเป็นตัวรู้เฉยนะเพียงแค่เป็นตัวรู้ไม่มีเพศนะ ท่านมานี่มาอยู่ในเพศแล้วก็อยู่ในประเทศไทยหน้าตาเอเชีย เรามาอยู่ในตรงนี้ นะ แต่ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้ด้วยว่าไอ้ตัวประเทศ ก็ป่วย ป่วยทั้งตัวคน และตัวประเทศ สองอันเนี้ย ความหมายมันคือไทยทั้งคนไทยและตัวประเทศไทยป่วยทั้งคู่ แต่เรามองไม่เห็นตัวประเทศป่วย เราเห็นด้วยตัวเราเองเออเนี่ย เอ่อมันมันมัน มัน มันควรจะมองเห็นนะไม่ใช่มองไม่เห็นมันควรจะมองเห็น มองเห็นได้แล้วนะตัวประเทศก็ป่วยเห็นเห็นอยู่แล้ว นะ แต่ไม่มีใครมาบอก มีผมเนี่ยมาบอก มาบอกเพื่อให้ตื่นรู้กัน แล้วก็ไปทำเหมือนกัน ทุกคนต้องไปทำเหมือนที่ ไปฉีดวัคซีนนะทุกคนต้องไปฉีดทางหน้าไปตรวจ เอ ที เค ทุกคนต้องตรวจทางนั้นนะ ใช่ไหมฮะให้ความร่วมมือทางนั้นเลย เหมือนกันตัวประเทศก็ป่วยท่านก็ต้อง action เหมือนกัน การตรวจ เอ ที เค ของผมก็คือการที่ท่านไปนั่งดูคลิป ของผมที่แหละครับก็เหมือนตรวจ เอ ที เค อ่ะ ดูที่ ตรวจดูดูแล้วท่านจะเกิดปัญญา นะฮะ ปัญญาของท่านก็คือ คือมีมีวิชาไม่ใช่มีอวิชชาทุกวันนี้เรามีอวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้หลักวิชา ไม่รู้หลักวิชาที่ถูกไง เราก็ต้องมีเชื้อนั่นเองเชื้อความผิด ความผิดอะในการปกครองบ้านเมืองเรามีบางเชื้อเชื้อความผิดคือมีความชุด เข้าใจผิดอยู่ ซึ่งมันเป็นอวิชชาแต่ผมนำ วิชาที่ถูกต้องคือหลักวิชาที่ถูกต้องมาให้ ท่านก็ต้องนั่งดูในคลิป ดูแล้วก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนั่นหมายว่ามีภูมิ สูงแข็งแกร่งแข็งแรงไม่ติดเชื้อนะ นะ ก็เรียกว่าดูคลิปวิดีโอก็เหมือนกับตรวจ เอ ที เค ว่าเออ เรามีภูมิไหม นะไม่ติดเชื้อ นะฮะหรือฉีดยาก็เหมือนกัน ฉีดวัคซีนก็เหมือนกัน ก็เหมือนดูคลิป ดูวิดีโอกันดูแล้วเกิดปัญญาก็เหมือนก็มีภูมินั่นเอง นะ ก็หวังว่าคงจะได้รับความร่วมมือ ทางด้าน ตัวประเทศ ซึ่ง ท่านก็ต้องอาศัยอยู่ในตัวประเทศ ประเทศป่วยประเทศแย่ท่านก็แย่ไปด้วย ดังนั้นจะต้องมีสำนึกที่สูงมากในการที่จะต้องกวีกวาดตื่นตัวเทียบเท่ากับการตื่นตัวทางร่างกายเพราะนั้นท่านก็ต้องไป พาประเทศไปรักษาเหมือนกัน อ่าด้วยการดูคลิป วิดีโอ ของแอดธรรมาธิปไตยดูว่าจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตย การเกิดปัญญานั่นแหละคือมีภูมิ มีภูมิแข็งแกร่งเมื่อมีภูมิแล้วท่านจะไม่ไป เข้าร่วมกับม็อบใดๆพรรคใดๆหน่วยงานใดๆองค์กรใดๆกลุ่มใดๆไม่ไปเลย นะท่านจะ ปกครองตนเองละเป็นผู้ปกครองตนเองนะครับ เหมือนบอลเนี่ยฮะ จะยิงเข้าโกไหมเนี่ย อ่ายิงไม่เข้า นะ อ่าก็เหมือนกันนะครับ เชื้อโรคยิงไม่เข้าท่านก็ต้องไป ดูคลิปวิดีโอแล้วก็มีภูมิแล้วก็ ป้องกันได้นะ ถ้าอาจจะฟังเป็นเรื่องแบบเฮ้ยแปลกประหลาดเออตลกดีขำดีเงี้ย แต่นี่มันคือความจริงนะฮะไม่ใช่เรื่องขำนะมันเป็นเรื่องความจริง ที่ เราต้อง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวประเทศโดยประชาชนทั้งหมดนะดูคลิปวิดีโอของผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันของใจ ก็จะมีภูมินั่นคือไม่เป็นลูกน้องใครอีกแล้วไม่เป็น ไม่เป็นสาวกของพรรคการเมืองไม่เป็นสาวกของกลุ่ม ใดๆไม่เป็นสาวกของม็อบใดๆ ไม่เป็นเลยนะครับท่านจะ เป็นคนไทยตัวจริงนั่นคือปกครองตัวเองละไม่ ไม่เป็นลูกน้องใครละไม่เป็นสาวกใคร พอดูแล้วเกิดปัญญา โดยเข้าร่วม เข้าร่วมคณะ กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ถ้าไม่ได้เป็นสาวกของขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเนี่ยไม่ได้เป็นนะครับ เข้าร่วม ร่วมลงทุนเป็นหุ้นส่วนกันอ่า ไม่ได้ไม่ต้องมาเป็นสาวกไม่ต้องมาเป็นลูกน้อง เป็นหุ้นส่วน นะฮะ โดยท่านนี่แหละจะเป็นของจริงเป็นตัวจริงเป็นผู้ปกครองตนเองเลย ส่วนกระบวนกู้ชาติพระจักรสองเป็นเพียง เครื่องมือ เครื่องมือนะฮะที่จะช่วยอำนวยให้ท่านไปเป็น ตัวประเทศตัวจริงเป็นเจ้าของประเทศจริงๆเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิต นะจำไว้นะท่านนี่แหละจะไปเป็น รัฐบาลตลอดชีวิตไม่เป็นสาวกของม็อบของพรรค ของ ของหน่วยงานใดๆทั้งสิ้นไม่ไม่ แต่ท่านจะเป็นคนไทยตัวจริง ที่อิสระใครมาบอกปกครองท่านไม่ได้ ท่านต้องปกครองตนเอง ด้วยระบบระบอบใหม่ที่กระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองออกแบบเตรียมไว้ให้แล้ว ดังนั้นกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเนี่ยเป็นเครื่องมือ นะฮะที่จะ แปลง แปลงร่างหรือถ่าย transfer ตัวท่านที่เป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ขณะนี้ให้เป็นคนไทยตัวจริงแล้วไปเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตและปกครองตนเองพร้อมรับทุนสำรองบุคคลคนละสิบสองล้านบาท นะเป็นแบบนี้ ก็ขอเชิญ ตื่นในทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วไปทำเหมือนกับ ป้องกันร่างกายอ่ะ ทุกคนสมัครใจไป ที่นี่ก็ให้สมัครใจ ไปที่ตำบลของท่านนั่นแหละครับสมัครที่ตำบลของท่าน นะ จะตั้งกันที่ตำบลของท่าน นะ ตำบลของท่านก็จะตั้งองค์กรตำบลมหาอำนาจนะ เมื่อตั้งตั้งเป็นองค์กรมหาอำนาจทั้งประเทศแล้วมันก็ทำให้ร่างกายเริ่มฟื้นฟูแล้วเริ่มจะแข็งแกร่งแล้วพร้อมจะลงสนาม โลกแล้วจะลงสนามโลกได้ก็ต่อเมื่อไปทำดีลที่นี่กระบวนกู้ชาติไปตักสองจะไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศ เมื่อดีลตกลงบรรลุข้อตกลงแล้วนั่นแหละครับ ท่านก็จะมีทุนสำรองคนละสิบสองล้านบาทแล้วท่านก็จะเป็นนักลงทุนไปลงทุนทั่วโลกเลย นะเป็นทั้งผู้ปกครองตนเองและเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจลงทุนอยู่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นท่านต้องทำตัวให้แข็งแรงให้พร้อมที่จะลงสนาม อ่าก็เหมือนกับคนที่พร้อมแล้วก็เดินไปที่ลงสนามลงแข่งละ ท่านต้องทำด้วยตัวเอง นะ การเรียนรู้คลิปก็ต้องทำด้วยตัวของท่าน นะครับ แต่ว่าที่นี่ขบวนกู้ชาติพระจักรสองก็จะอำนวยให้ได้เร็วยิ่งขึ้นหมายว่าจะประกาศรับสมัคร ศิลปินทั้งหลายมาอบรมให้ท่านได้เร็วไวยิ่งขึ้นหรือตำบลต่างๆก็จัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจเพื่อรวบรวมเสียง ไปแสดงเจตจำนงของประชาชนนั่นเองนะ ที่ สมัครใจแล้วที่จะร่วมขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง เพื่อที่จะไปเป็นผู้ปกครองตนเอง นะ ไม่ต้องมาเป็นลูกน้องผมไม่ต้องมานั่นเพราะท่านจะเป็นคนไทยแท้จริงอิสระเลยท่านจะไม่ไปร่วมกลุ่มใดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นม็อบเป็นพรรค เป็นกลุ่ม คณะหรืออะไรแล้วแต่ท่านจะไม่ไปร่วมนะ ท่านจะเป็นผู้ปกครองตนเองนะโดยท่านต้องสมัครก่อนสมัครร่วมกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ขบวนกู้ชาติพระเจ้าสองมีหน้าที่กู้เพื่อเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยถ่ายเทอำนาจ มาอย่างท่านท่านก็จะได้อำนาจ นะแล้วก็จะปกครองตนเองไปเลย เป็นแบบนี้ดังนั้นขบวนกู้ชาติพระเจ้าสองเป็นเครื่องมือ ถ่ายโอนอำนาจของรัฐมาสู่ประชาชน ก็หวังว่าคงตื่นทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็วีกวาดทำเหมือนที่ท่านไปตรวจโรคตรวจร่างกายไปด้วยด้วยความสมัครอกสมัครใจ ก็เช่นเดียวกันประเทศก็ป่วยแล้วคงแล้วมีไวรัสอยู่ในประเทศก็คือตัวเรานี่แหละ ชุดความคิดในสมองเราเนี่ยมันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ทำที่รักษาไอ้เผด็จการเอาไว้มาตั้งเก้าสิบปีโดยไม่รู้ตัวนะเราไม่รู้ตัวก็เหมือนเป็น เม็ดเลือดอะนะที่มันถูกออกแบบให้ไม่รู้เรื่อง ได้ชุดข้อมูลที่ไม่รู้เรื่องอ่ะก็เหมือน ก็เหมือน เชื้อโรคเข้ามานะแล้วมีชุดความคิดแบบเผด็จการอะฝังหัวก็ออกเป็นรัฐธรรมนูญเลย อ่าก็เหมือนเขาฉีดยารัฐธรรมนูญอ่ะไม่รู้ฉีดมากี่เข็มแล้วรัฐธรรมนูญ แต่ละเข็มก็ออกแบบให้เชื่อท่านเชื่อแบบรัฐธรรมนูญอ่ะซึ่งมันผิด มันผิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญดังนั้นที่นี่ก็ต้อง ใช้เชื้อใหม่เข้าไปด้วยการนั่งดูคลิปท่านจะเกิดปัญญา ก็เหมือนกับฉีดวัคซีนใหม่เนี่ย ไป ต่อสู้กับไอ้ชุดความคิดเก่าที่มันฝังหัวท่านมานาน ให้ทิ้งไปนะให้แปรเปลี่ยนหรือแปรพัก อ่าแปรพักได้เงินค่าแปรพักสิบสองล้านบาทด้วยดังนั้นคนไทยทั้งหมด ทิ้งของเก่าหมดแล้วแปรพักมา ร่วมกับกระบวนกู้ชาติไปตักสองเพื่อสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ ซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งมันเป็นบทบาท และลิขิตของประเทศไทยที่ถูกลิขิตไปแล้วแต่ว่าอะไรจะทำให้เกิดขึ้นล่ะก็ตรงนี้ไง ที่นี่ถอดรหัสแล้วก็สร้าง เส้นทางเดินเพื่อไปเป็นตามลิขิตนั่นเองนะครับก็เชิญสมัคร นะครับ สมัครก็เหมือนกับสมัครแล้วดูคลิปดูคลิปแล้วก็เกิดปัญญาเกิดปัญญาก็เหมือนกับได้เข็มอะเข็มวัคซีนที่ฉีด เมื่อปัญญาเกิดก็แข็งแรงแข็งแกร่งละถ้าไม่เป็นไปเชื่อ ไอ้เชื้อโรคร้ายที่มันอยู่ในร่างกายก็เหมือนกับท่านไม่ไปเชื่อไอ้พวกหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆม็อบต่างๆพรรคการเมืองต่างๆนะท่านไม่เชื่อพวกนั้นละ นะท่านจะเชื่อในคลิปวิดีโอที่ผมให้เพราะนั่นคือหลักวิชาที่ถูกของจริงของแท้ ท่านใช้อันนั้นยึดอันนั้นเดินตาม step ขั้นตอนที่ผมให้ไว้ ก็จะได้ร่างกายใหม่แข็งแรงแข็งแกร่ง ก็ไม่ต่างกับเป็นวัคซีนที่ boost เต็มที่นะ เราต้อง boost ร่างกาย ใหม่ มี ภูมิที่แข็งแรงแข็งแกร่ง นะ ก็คงเข้าใจนะที่ผมอธิบายนะเข้าใจแล้วล่ะนะว่าเออร่างกายมันก็ป่วยนะมันก็ต้องการเหมือนที่เรา กวีกวาดไปทำทางร่างกายเรายังไปเลยแล้วทำไมทางตัวประเทศไม่ทำล่ะเพราะมันอันเดียวกันนะครับไม่ใช่ท่านคิดว่าโอ้คนละเรื่องไม่เกี่ยวเลย ไม่ใช่หรอกครับเรื่องเดียวกันเลยฮะผลกระทบร่างกายป่วยท่านก็ เป็นประชาชนอย่างที่เป็นทุกวันเนี่ยก็คือ เป็นประชาชนที่ไล่ล่าหาเงินเดือนกันทุกวี่ทุกวัน ค่าครองชีพก็แพงอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งแพงใหญ่ไปใหญ่ ท่านยังไม่เงินที่ไหนก็ต้อง ใช้ระบบระบอบใหม่แล้ว ท่านจะยึดของเก่าอีกไม่ได้เพราะมันเป็นประเทศป่วยเพราะฉะนั้นเป็นอาศัยร่างกายป่วยได้ไงท่านก็ต้อง ฟื้นฟูร่างกายใหม่มันแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องกวีกับว่าที่ต้อง ไปฉีดเข็มเหมือนกันก็กวีกับว่าดูคลิปวิดีโอของผมแล้วก็ส่งไปแสดงเจตจำนงก็ไปแสดงออก ก็แค่นี้เองอ่ะประเทศก็ฟื้นเกิดใหม่ เป็นเรื่องที่ต้องทำ เพราะว่าท่านอยู่ในร่างกายประเทศก็ต้องตอบแทนคุณเป็นประเทศก็ต้อง รักษาร่างกายให้มัน ให้มันไม่ป่วยให้มันไม่ตายเดี๋ยวถ้ามันตายประเทศล่มจมท่านก็เละเทะเหมือนกันก็ต้องหิ้วกระเป๋าไปขออยู่ประเทศโน้นประเทศนี้ ท่านก็ไม่ต้องการเมื่อไม่ต้องการท่านก็ทำเลยครับทำตามสติกรที่บอกให้ มันไม่ต่างกับการรักษาร่างกายเลยอันเดียวกันแล้วท่านแล้วทำไมพอเป็นประเทศแล้วท่านจึงเฉยล่ะ ทั้งที่ท่านอาศัยอยู่ในประเทศนี้นะและประเทศมันป่วยไม่ได้ตายไม่ได้ เหมือนกันอันเดียวกันร่างกายก็ป่วยไม่ได้ตายไม่ได้ท่านก็ ตั้งอกตั้งใจไปทำอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเหมือนกันของผม ก็ต้องตั้งอกตั้งใจกันเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นขอเชิญเข้าดูว่าจะทำอย่างไรนะครับขอเชิญครับ คิดคิดว่าผมก็คือหมอเหมือนกันแพทย์เหมือนกัน วินิจฉัยแล้วก็ อ่าบอกก็เหมือนกับ แพทย์ก็บอกเนี่ยต้องไปฉีดยงฉีดยาต้องป้องกันยังไงเหมือนกันอันเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าของผมเป็น หมอหรือแพทย์ทางระบอบการปกครอง แต่นั่นเป็นเป็นหมอจริงๆทางร่างกาย นะผมเป็นหมอทางระบอบการปกครอง นะก็แจ้งให้ทราบมาบอกให้รู้เสีย นะจะได้เข้าอกเข้าใจกันมันเรื่องมันเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่าเรา เรามองไม่ออกมองไม่เป็นอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาบอกกันอย่างเงี้ยหวังว่าคงเข้าใจนะครับเอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปอื่นๆเป็นตอนไปสวัสดีครับ